ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Forest EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมก็เพิ่งลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ เอาเป็นว่า EP ที่ 1 ที่ วันเนี้ย ผมมีแผนว่าจะมาล่าเกาะบอส ก็ ผมไม่รู้นะว่าผมต้องสู้กับบอสยังไง แต่ว่าเกาะบอสเห็นเขาบอกว่ารู้สึกดีมาก คือยังไม่เห็นบอสมาบ้านเราเลยนะ ก็แปลกดี โอเค เดี๋ยวผมขอทำไอ้ ประตูก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่ประตูดิ มัน บันได โอเค เตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือหาอาหาร เดี๋ยวยาแป๊บนึงนะ ยาผมมีปะ โอเค เจอคนป่าเหรอ ใช้ขวานเนอะผมถนัดใช้ขวานนะ ถ้ามันเลิกยุ่งกับผมก็ดีดิ แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันต้องตามตอแยผมอะ ต้องซ้ำให้ตาย ตายไปแล้วสอง หรือว่าเราจะเผาเอากระดูกดีวะ เรียบร้อย มีเกาะเพิ่มละ ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของบอสเลยนะ รู้แค่ว่า มันจะส่งเสียงร้องอะไรสักอย่างนึงอะโคตรน่ากลัวเลย ตอนแรกผมออกมาตอนกลางคืนผมนึกว่าเสียงฟ้าผ่านะ เอาละ ปัญหาก็คือเจอบอส2ตัว เฮ้ย โอเค คือลูกกระจอกมัน โคตรขวางหูขวางตาผมเลยนะ ถ้าล่อไปที่บ้านแล้วใช้โพซิชันที่เรา เล่นได้ คิดว่าจะเป็นไงวะ บอสตีช้าอยู่ แถมตีไม่โดนด้วย ผมก็ตีมันไม่โดนเหมือนกันเนี่ย โดนแล้วหนึ่ง ต้องซ้ำ อู้เกาะหายเลยนะทุกคน ผมว่าอาจจะต้องเล่นแง่ โดน โดนบอส โดนวิ่งหนี จุกต้นไม้ โดน โดน ไม่โดน โดน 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 ถอย ฮึบ โดน โอเค แล้วก็เคลียร์บอสได้แล้วนะ ได้เกาะเพิ่มมาหนึ่ง แต่เมื่อกี้อย่างที่เห็นแหละ เพราะว่าบอสมันไม่ได้มีตัวเดียว นี่ไงบอสอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะวิ่งไว ผมไม่รู้ pattern การตี อ๋อ ต้องยิงใต้ตีนมันเหรอ เอาดิ เริ่มรู้ละ ยิงขามัน อ๋อ ตายง่ายกว่าที่คิด โอเค ลาเกาะบอส ลาเกาะบอส แร่ชำแหละ โอเค ก็ได้เกาะบอสมาอีก2 ใส่ซะเลย ไป เดี๋ยวก็ไปตามหาไอ้ บอสตัวถัดไปเลย เฮ้ย เจอง่ายกว่าที่คิดนะทุกคน เฮ้ย เราก็ใช้บอสตัดไม้ได้นี่หว่า จะตายแล้ว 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 ตาย หุ้ย เพิ่งรู้ความสามารถใหม่ของมัน วัดเชิงเหรอ เฮ้ย ไม่ตีวะ อ่าฮ่าฮ่าอ่าอ่าเล่นลิ้น เล่นลิ้นใช่ไหม เล่นลิ้น เล่นลิ้นเหรอ หืม อย่ามาเล่นลิ้นกับพี่น้อง พี่กำลังหาประสบการณ์ฆ่าบอส เจอแล้วนะทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว กี่ตัววะ หนึ่งตัวเหรอ เฮ้ย โดนเล่นละ โดนเล่นอีกรอบนึง ชิบหายแล้วดีนะ เป็นเกาะใหญ่เกาะบอส จุดอ่อนมันอยู่ข้างล่างเหรอ ตายละ มีอีกตัวไหมอ่ะ ปึ๊บ โอเค บ้านเราโล่งเลย ไม่มีบอส โอเค ระหว่างกลับบ้านก็เจอตัวปัญหานิดๆหน่อยๆนะ ไม่รู้ว่ามันทำบ้านผมเสียหายตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บหนึ่ง ก็สำหรับคลิปล่าบอสก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ผมก็ล่าได้ละ ผมก็พอสู้ได้ ซึ่งตอนแรกผมยังไม่เคยได้ล่าบอสเลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้ก็ราบรื่นดีนะ ก็ขอบคุณที่รับชม รับฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe มันก็ กดติดตาม Subscribe อันเดียวกันปะวะ นั่นแหละ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ บ๊ายบาย